สวัสดีครับ ผมวิชิตนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริการของ ฟอร์ด ประเทศไทยนะครับก็ นำขอขอนำเข้าสู่บูธ ฟอร์ด นะครับ รถที่อยู่ข้างหลังผมนะครับจะเห็นว่าเป็นรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ตามผมเข้าไปดูเลยนะครับ รถยนต์ ฟอร์ด คันนี้นะครับได้รับการออกแบบให้ขายได้ทั่วโลกนะครับอย่างผมจะเริ่มต้นจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Duratorq นะครับที่ให้ประสิทธิภาพแล้วก็แรงม้าแรงบิดสูงมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่นะครับได้รับการทดสอบมาแล้วทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสูงขนาดไหนนะหรือว่าเย็นขนาดไหนนะครับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยนะครับก็ยังสามารถทำงานได้ดีนะครับและในขณะเดียวกันเครื่องยนต์ Duratorq คันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังได้รับการต้องการการดูแลรักษาที่ต่ำมากนะครับการดูแลรักษารถคันนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเราจะมีการเช็คระยะที่ทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับซึ่งถือว่าเป็นการ save เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยยังทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์บริการเนี่ยน้อยครั้งลงอีกด้วยนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ high technology จริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับการดีไซน์สำหรับช่วงล่างทั้งหมดภายใต้ตัวถังเนี่ยนะครับเราจะมีการออกแบบให้ดูเรียบง่ายแล้วก็ถูกต้องกับหลักอากาศพลศาสตร์นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับใต้ท้องรถของเราก็จะมีความเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานะครับนะ ผมจะพาท่านผู้ชมถัดไปดูที่เกียร์นะครับเนี่ยเกียร์ของรถคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับจะสังเกตเห็นว่าเกียร์ธรรมดาหก speed ของรถคันนี้นะครับจะให้อัตราทดที่ต่อเนื่องนั่นหมายความว่าจะทำให้รอบเครื่องยนต์ต่ำลงแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นให้กำลังงานที่ดีอีกด้วยนะครับ สำหรับเกียร์ลูกนี้นะครับต้องการการดูแลรักษาที่น้อยมากนะครับจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ประมาณสักสิบปีนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะขายรถไปแล้วนะครับหรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน โลซึ่งนับว่าเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ยาวนานมากครับนะครับ ตามผมมาดูเรื่อยๆนะครับทางด้านหลังนะครับตรงบริเวณเฟืองท้ายซึ่งเป็นอีกบริเวณหนึ่งที่เราต้องได้รับการดูแลรักษานะครับจะสังเกตเห็นว่าเฟืองท้ายลูกนี้นะครับเนี่ยเราออกแบบมาให้สามารถที่จะลุยน้ำได้ลึกมากนะครับถ้าท่านผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเราจะมีการต่อท่อหายใจนะของเฟืองท้ายลูกนี้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากนะครับนะจะทำให้คันนี้นะครับนะสามารถที่จะลุยน้ำได้ถึงแปดสิบเซนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราขับรถลุยน้ำเนี่ยความเร็วนะครับแล้วก็การขับขี่จะต้องเป็นไปตาม standard ที่เรากำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นด้านท้ายรถของ Ford Ranger ของเรานะครับจะเห็นว่าด้านท้ายก็ดีไซน์ออกแบบได้สวยงามนะครับตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับแล้วก็ตามเข้ามาดูทางด้านนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าการออกแบบรถของเราเนี่ยนะครับ กระบะด้านท้ายเนี่ยก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะบรรทุกของได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับการใช้งานสะดวกนะครับ เข้าไปดูที่นะครับการออกแบบทางด้านของตัวถังรถกันนิดนึงนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวถังรถของเราเนี่ยนะครับหรือว่าตัว passenger box ของเราเนี่ยออกแบบด้วยเหล็กกล้านะครับทำให้มีความปลอดภัยนะและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทำให้เรามีความรู้สึกสะดวกสบาย เวลาที่เรานั่งอยู่ในรถอีกด้วย นอกจากปลอดภัยแล้วเนี่ยยังสะดวกสบายอีกด้วยนะครับสำหรับรถ Ranger ของเรานะครับนะซึ่งการดูแลนะครับก็นะไม่มีอะไรมากมายก็คือดูแลรักษารถตามปกตินะครับนะ มาที่บริเวณด้านหน้ารถนิดนึงนะครับสังเกตเห็นว่าด้านหน้ารถเนี่ยเราออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับนะผมจะเริ่มตั้งแต่นะด้านหน้ารถนิดนึงก่อนนะครับนะด้านหน้ารถตรงนี้เนี่ยนะครับด้วยรูปแบบของมันนะครับของตัวรถเนี่ยจะทำให้นะประหยัดน้ำมันนะตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยนะครับยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มายกตัวอย่างเช่นนะครับนะไฟหน้าเป็น auto headlamp นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่รถเข้าที่มืดนะไฟหน้ารถคันนี้จะเปิดเองอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมมากนะครับนะถัดไปอีกนิดนึงนะครับนะสำหรับใบปัดน้ำฝนนะครับใบปัดน้ำฝนอันนี้เนี่ยนะครับนะเรามาพร้อมกับ auto rain sensor นั่นหมายความว่าเวลาที่ฝนตกนะรถคันนี้ปัดน้ำฝนจะทำงานอัตโนมัตินะอันนี้จะทำให้การขับขี่เราสะดวกสบายมาก เราตั้ง auto ไว้ไฟหน้าเปิดเองนะครับปัดน้ำฝนเปิดเองนะห้องโดยสารที่ปลอดภัยตามหลักอากาศพลศาสตร์เป็นรถที่ยอดเยี่ยมมากครับนะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามาที่งานบางกอกมอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งที่ สามสิบ ครั้งนี้นะครับแวะมาเยี่ยมชมที่บูธฟอร์ดนะครับแวะมาดู ฟอร์ด เรนเจอร์ ของเรา แล้วเรายังมีรถรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวในงานอีกนะครับอย่างเช่น Fiesta ที่มาพร้อมกับเครื่อง EcoBoost นะครับแล้วก็นะครับรถ EcoSport ใหม่ของเราเรียนเชิญทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ